สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นพระ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดใหม่อมตรส บางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร ปลุกเสก สร้างและปลุกเสกเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2531 นะครับ เรื่องใหญ่ปีมหา รัชมังคลา ภิเษก สมเด็จพระพุฒาจารย์โต นะฮะสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ด้านหลังจะมีรอยสีแดงๆนั่นคือ ตาประทับของวัด บางขุนพรหมนะครับหรือวัด ใหม่อมตรส พระองค์นี้ผมเช่ามาจากที่วัด โดยตรงเลยนะครับ รับรองว่า ไม่ปลอมแน่นอน นะครับ เพราะเช่ามากับพระที่วัดได้ นะครับ พระองค์นี้ มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟัง มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ทำงานของผมนะครับนะฮะปรากฏว่าท่านเช่ามาแล้วท่านก็ พระรุ่นนี้นะครับ มา บอกว่าแล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่า พระรุ่นนี้ เช่ามาแล้วเนี่ย ท่านมักจะโชคดีนะครับ แล้วก็เวลา เข้าทำงานเนี่ย เข้าไป เวลาประชุม เกี่ยวกับเรื่องงาน ของธนาคารนะ เวลา ถ้าวันไหน ท่านอาราธนาพระองค์เนี่ยเข้าไปกับท่านนะ ท่านบอกว่า งานมันจะผ่านราบรื่น ไอ้คนที่มันชอบซักค้านซักอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าพอท่านอาราธนาพระองค์นี้เข้าไปวันไหนท่านสังเกต ว่า ไอ้เรื่องที่มันจะซักมันดันไม่ซัก นะ เรื่องก็เลยผ่านราบรื่นนะฮะ ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งแล้วก็ มักจะประสบแต่เรื่องแต่โชคดีๆนะครับนะท่านเล่าให้ฟัง แต่จากการที่ผมใช้มาเนี่ย ในปัจจุบันผมก็ห้อยอยู่นะครับพระ สมเด็จ รุ่น Bang Khun Phrom รุ่นนี้นะครับนะ ฮะ ก็คู่กับวัดผมใส่คู่กับวัดระฆังนะครับนะฮะ รุ่น122 ปีนะฮะ ก็ดีทั้งคู่นะครับนะฮะ